ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อภิชาติฟาร์มครับขอบคุยสังตีครับบ้านหนองหว่าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับแต่พร้อมสังตีแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมสร้างตีครับอยู่บ้านหนองหว่าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับผม
มื้อนี้มีมาแบ่งพ่อพี่น้องทั้งตัวครับ
มื้อนี้มีมาเปิดแบงค์อยู่ หาโตครับผมหาโคมครับผมมี แม่ท้องสองโคมครับเป็นลูกแม่นะครับส้นสูงร้อยสี่สิบแล้วก็ร้อยสามสิบห้านะครับผม แล้วก็
นี่ครับ
ควายนุ่มนะครับผมส้นสูงของเพิ่นก็ร้อยสามสิบสอง สามสิบสี่นะครับผมประมาณนี้แหละครับแล้วก็
นี่ครับที่เขาเห็นอยู่ข้างหลังนี่ นี่หนึ่งโคม
แมนครับ
ผู้ใดหา แม่บอกใส่ร้อยสี่สิบเราก็มีผลงานลูกสองเดือนประมาณนี้ครับ เราติดตามคลิปนี้เลยครับห้ามพลาดบางทีเอาควายทองไปกะ กะ คานรุ่นว่าท่านคานเห็น บ่อยากบ่อยากรุ่นบ่อยากถ่าโดนว่าท่านอยากเห็นผลงานเลยว่าท่าน สิได้เรียกว่าเอาลูกแม่ลูกลูกผู้ล้อคลิปนี้เลยครับ สองโคมครับเนี่ย อ่ะตัวแรกแล้วอย่างครับ
ครับผมตัวแรกของเขานะครับเป็นควายสาวลูกของแสนอุทัยนะครับ
อืม
ส่วนสูงเพิ่นอยู่ร้อยสี่สิบนะครับผมเป็นควายสาว
อายุ
อายุยี่สิบสามเดือนครับผมฟันน้ำนมเพิ่นหัวตะหลุดไม่ได้
อืม
คือเดี๋ยวนี้คือ
รุดคู่แรก
รถคู่แรกครับผมนะครับผมเป็นควายสาว
อืม คนนี้ใบเกิดมั้งครับ
ตัวนี้บ่มีใบเกิดครับผม
อืม
เพิ่นเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบหกไอ้ตัวนี้
เขากับเบิ้งล้ำเนื้อล้ำตัวนะครับตัวใดบ่มีใบเกิดเขาก็ว่าบ่มีนะครับ
แมนครับ แมนครับผม
บางทีเจ้าของเก่าผู้เฒ่าผู้โถเลี้ยงมาสองสามปีก็จักสิเสียไปใส่นะครับ
แมนครับผมเขากลมดีเพื่อนละไอ้เขากลมนะครับ
เอายางยางไปหม่องสีแดดๆจังหน่อยครับ
ครับผม
มันนี่คึมครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับ ท้ายหนาดีเลยครับเงาหางใหญ่ๆครับเอาจัดด้านข้างครับด้านข้างน้อยนะ ให้เบิ้งล้ำเนื้อล้ำโตครับ ลำเนื้อลำโตไทยสวยๆไทยมะนาวตัดครับลำเนื้อลำโต smooth ดีครับเบิ้งครับแม่นี่
เดี๋ยวทำไหมก็ได้
สาวหน่อยอยู่ครับสาวอยู่จะเป็นสาวอยู่ เบิ้งหน้าตาอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนตาแต้มแจ่มจำคออ่อง เห็นถุงน่องขาวพร้อมครับถุงน่องขาวกำไรขาสีขางครับนี่ ดูกไง
ครบเครื่องไอ้ค่อยตัวนี้
ครบครบครบครับตัวนี้กำไรขาสีขางด้านหน้าเห็นล่างๆอยู่ครับนี่ครบเลย
ครับผม
นี่ครับ แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดอยู่แปดหมื่นเก้าครับผม
นี่ครับ
กับควายสาวลูกแสนอุทัย
มึงครับมึงไทยมัน
นะครับผม
ไทยสวยๆเต็มๆดูกง่ายครับตัวนี้
กระดูกง่าย ครับผมกระดูกง่ายเจ็บดูกดีพร้อมเป็นควายที่เก็บกระดูกดี เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้
หน้าตาหน้าเขาก็งามเลย
ครับผม
นี่ครับ เอายืนทั้งหนามาเลยครับยืนทั้งหนามา ไว้พี่น้องเขาเบื้องด้านหน้า
อ๋อโชว์เออบุกเผายี่ละ
เอิงหมักเผาอัตลักษณ์
เออเผา
อ่าหันแล้วครับมาแล้วครับยกขึ้นคุณนะครับ
กระดูกง่ายครับเป็นควายที่กระดูกง่ายอ๋อลายยืน
เชียงพร้อมครับเบื้องครับ มุนนะครับ
นะครับ
แปดหมื่น
เก้าพันบาทครับ
เก้าพันบาทราคานี่รวมทรง
ครับ
ภาคอีสานเห็นเนาะ
ครับผม
เนี่ยครับต่อรองเลยเนาะราคานี่
ต่อรองได้ครับผม
อ่านี่ครับ นะครับผมตัวต่อไปนะครับ ครับตัวที่สองเขารายละเอียดนะครับ
ตัวที่สองครับผมเป็นโคมแม่ลูกไอ้ตัวนี้เป็นลูกเจ้าท้องแท้ นะครับผม
นี่ใบเกิดไหมครับ
มีครับผมเอกสารใบหลอดครบครับผม
แม่มันสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบครับผม
ร้อยสี่สิบเป๊ะเลย
แมนครับผม
โอ้อ่าง
บวกลบไปทาก็ได้ไอ้มันยังสีนั่นเผื่อมันเกินมันขาดเอาร้อยสามสิบเก้านะครับผม
อืม ร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบอยู่ประมาณนี้ครับ
แมนครับผม
ถือว่าอ่าง เมืองลำเนื้อลำโตมาเลยครับ
ครับ
ก็ที่อ่าง
ลูกเพิ่นเก่งได้มีตั้งมีน้ำพร้อม
อืมนี่ครับอัตลักษณ์แม่เพิ่นชัดเจนครับ
ครับผมหน้าเขาเปิด
ตาแต้มแจ่มจำคออ่อง คอผูกโว นี่ครับน่องขาว นี่ครับเอาเบิ้งลำลำโตครับด้านข้างเนี่ย นี่ครับ อ่างยาวเลยล่ะครับเบิ้งแม่เพิ่นโหลด ยาวพูดอ่ะ เบิ้งยาวยาวเลยล่ะครับ จุงยางครับจุงยาง เบิ้งลูกสาวครับ ลูกสาวที่ เห็นว่าลูกสาวลูกผู้นะ
แม่นครับผมลูกสาวครับผม
ลูกสาวมันคือ
ได้สองเดือนไอ้
มันมีน้ำล้างกันนึกว่าลูกผู้
ครับผม
<laughs> นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
น้ำเพิ่นดีครับน้ำล้างเพิ่นดี
อืมนี่ครับ
เนื้อหนังเพิ่นดีคอเพิ่นยน
เปิดเท่าไหร่ครับครบนี่
ตัวนี้เปิดอยู่ที่หนึ่งแสนบาทครับผม
หนึ่งแสนทวนๆเลย
แมนครับผม
ต่อรองได้คือเก่า เอาไปเลี้ยงจังน้อยก็สิได้ผสมแล้วครับสิได้ขึ้นแล้วครับลูกเพิ่นก็สิประมาณสองเดือนเตะ
ครับผม ลูกเดือนสองเดือนครับผม
เออประมาณนี้นะครับเพิ่งมีเขามีสองโคมนี่ครับเพิ่ง นี่ เอาไปเลี้ยงจักน้อยก็สิได้ผสมแล้วครับนี่
ครับ
เอาครับตัวต่อไปนะครับ ครับโคมที่สามเฮา
ครับผมคมที่สามครับผมเป็นแม่ลูกคือกันครับไอ้
อืม
ตัวนี้เป็นลูกเก่าเจริญนะครับไอ้ลูกสาวครับผม
โอ้ยโตดีแฮง
<laughs> เหลืองจนปูน
เขาชุนพูนเลย
นะครับให้ลูกอัศจรรย์ครับผม
เอ อทรงลูกดีไว้
ครับผมทรงลูกดีครับ
เอาละเอียดแม่เพิ่นยังไงครับเนี่ย
แม่ของเพิ่นส้นสูงร้อย
เอาหันละ
ร้อยสามสิบห้าครับไอ้
โอ้นี่ครับ
ร้อยสามสิบห้าเป็นลูกตัวที่สาม ติดตามม้าครับผมแต่เพิ่นจะได้ขึ้น
อ่างยาว โอ้ยาวอีกพูดนะ
ครับผม
ยาวปั่นรถไฟนี่ต้องจังจังใส่ได้
ครับผมในแห้งเขาไทยเขาหางดีเอาเบิ้งเบิ้งโชว์ไทยกันไอ้
เออ ยาวยาวอ่าง ท้ายหนาหนาพร้อมครับนี่เพิ่งเงาหางง่ายๆผู้หางยาวเลยคอ
ครับ เพิ่นห่วงหญ้าไหมกินหญ้าเก่งนี่ตัวเนี่ย
จุงไปหาลูกมั้งครับ อู้ยยาวยาวยาวลูกโตดีแฮง
ครับผม
เออให้เพิ่นยื้อหาละยื้อหาละบ่จะได้เห็นลูกเทียบได้แม่เลย
เอาพี่พี่ละ ไป
อืมงามครับ น้ำนมดีพร้อมเบิ้งเบิ้งฐานน้ำนมเพิ่น
ครับผม
เบิ้งเต้าน้ำนมเพิ่น เออปล่อยกินหญ้าก็ได้
จับจับห้างความนี้ได้ จับห้างแล้วก็หัวแง่ครับผม
อืม
เป็นปวกไปละ <laughs> มันดูดนมแต่ละเทีย
ลูกได้ยักเดือนเหรอ
ลูกสี่เข่าสองเดือนครับผม
สิถูสีกับแม่มังหันเลย
แมนครับสูสีกับเดือนแมวหันเลยครับ
แต่ว่าแม่นี่ต้องต้องยอมรับว่าเพิ่นอ่างอีหลีอ่างยาวเราลูกโตดี
แมนครับ
เนี่ยครับ
บ่มีหม่องตี
ได้ส่วนสูงก็คือว่าแพ้แม่นั่น
แม่นครับ
ส่วนสูงก็สำหรับว่าโตนั่นโตเขาท้ายแม่กว่าหนาส่วนสูงดีกว่า
แม่นครับ
เออให้ลูกส่วนสูงนี่ว่าแม่นี่ก็ได้อ้างได้ยาว
แม่นครับ
แบ่งเท่าไหร่ครับผมนี่
ตัวนี้เปิดอยู่เจ็ดหมื่นเก้าครับไอ้
เนี่ยครับอ้างสายอ้างสายยาว
แม่นครับ
แม่นี่ครับแนะนำแม่นี่ลูกกับโตดีครับ นี่ครับ
ใหญ่แห้งยาวแห้ง
เบิ้ง งามเลยเหรอครับ
ผู้ใดที่มองหาแม่ลูกไปเลี้ยงแล้วก็ลูกสาวของเก่าเจริญครับผมลูกก็เจ๊งครับ นะครับ
ส่วนราคาแบ่งปันครับราคาบ่แรง
แม่นครับ
สายพัฒนาเฮาส่วนสูงบ่ถึงร้อยสี่สิบกะสิอยู่ราคาประมาณนี้แหละครับแต่ร้อยสี่สิบแม่ลูกหรือแม่ท้องมันก็แห่แสนนะครับ
เพิ่นเป็น เพิ่นได้อ้างเพิ่นได้เงาเนาะไอ้เนาะได้ย่างเสียย่าง
หันแม่ลูกก็ต้องห้องแสน แม่น ได้ย่างเสียย่างหันมันมาครบอีหลีราคาเฮาก็ต้อง ข่วมไปแล้วครับ
แม่นครับ
เออตัวนี้ก็ได้ยาวได้อ้าง
อันนี้มันถึงถึงได้ลูกพร้อมเนาะไอ้เนาะ
อืม
คุณไหมถ่ายเพิ่นไหม หางกับปันหางมา
ลำลามเงาเงาอ้างอ้าง
แม่นครับกระดูกไง
นี่ครับเบิ้งเอาเลยครับ
กระดูกไงเก็บดูกดี
บ่ตัวครับวิดีโอบ่ตัวครับ ชัดเจนที่สุดแล้วครับวิดีโอนี่เบิ้งภาพนิ่งเพราะเขาสิขยายเบิ้งครับปล่อยเลยครับกินหญ้าธรรมชาติเลย
เพิ่นห่วงหญ้ากินหญ้าดี
มีงบมีกำลังแนะนำเลยครับยกสองโค้มต่อเพิ่นไปครับ สองโค้มต่อเพิ่นไปเห็นผลงานแล้ว เราก็ลูกพอกันเราก็ อายุไล่เลียกัน ถึงแม่ถึงลูกเอาไปอีกอย่างน้อยก็ได้ผสมผสมติดมากก็ที่เป็นหกตัวพุ่นแหละครับ
ครับ
เนี่ยครับแนะนำแนะนำเลยครับถือว่าราคาบ่แรง หันยกคู่กับต่อเพิ่นมาโหลดครับต่อมาโหลดต่อหลายๆโหลดผมว่านะครับเพิ่นกล้วยผม
<laughs> ต่อได้ครับคุยกันได้ครับผม
ต่อได้คือเก่าครับต่อได้เบิดครับ
ครับผม
ทางยกทางทางได้หลายครับต่อกันไปครับ
แมนครับต่อได้คือก็แล้วครับผมแบ่งแบ่งปันกันเกษตรกรไปเลี้ยงน้ำครับผม
นี่ครับ รับประกันตำหนิสากลให้คือเก่าแหละครับ
แมนครับผม
พูดคุยกันครับไกลๆทรงฟรีภาคอีสานนะครับ เอาครับตัวต่อไปเลยครับ ผมที่สี่เฮาครับรายละเอียดไหนครับแม่นี่
ครับผมควายตัวนี้เป็นควายแม่แยกลูกครับผม เดี๋ยวนี้เพื่อว่าเพิ่นผสมกับบิ๊กบุรีรัมย์ไว้นะครับเป็นยี่สิบเจ็ดมือแล้วไอ้
ยี่สิบเจ็ดมือ
แมนครับ
เอกสารมีเนาะ
แมนครับผมมีเอกสารครับผมตัวนี้ส้นสูงของเพิ่นร้อยสี่สิบสองบวกลบนะครับผม
ได้ลูกจักโตแล้วครับเนี่ย
กะทันเพิ่นติดท้องกะตัวที่สองครับในท้องครับผม
อันติด นี่ครับเบิ้ง
ลูกแรกเพิ่นแบ่งไปแล้วครับผม
เบิ้งหน้าเขาหน้ากับบานครับอัตลักษณ์ไทยมีครับ อืมนี่ครับให้เบิ้ง แดดทั้งบ่มีนะครับมันได้จากนั้นจังหน่อย
เดี๋ยวผมยางบนให้ครับ
เบิ้งท้ายเบิ้งหาง
ตัวนี้คือว่าตอนสอบเพิ่นได้กินหญ้าบันไดครับผม
เอาเอียงด้านข้างจัดท่าครับจัดท่าให้เบิ้งลำเนื้อลำโตแข้งขา เบิ้งกระดูกเบิ้งลำเนื้อลำโตครับร้อยสี่สิบสอง
ครับผม แม่นครับ
แม่บอกครับ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองครับผม
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองประมาณนี้ครับ อยู่ช่วงกึ่งกลางเข้าก็ต้องสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองไว้ก่อน
แม่นครับผม
ผู้ใด หา แม่แยกลูก อืมที่แบบผสมล้อพันรอบหรือบ่พันรอบเอาไปผสมเองก็ต้องแม่นี่ครับนี่ส่วนสูงก็ถือว่ามาดีอยู่แบงค์เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่หกหมื่นเก้าครับผม
หกหมื่นเก้าครับ
ผสมบิ๊กบุรีรัมย์ไว้ฐานนะครับเอาไปล้อรุ่นเอา
ราคานี่ราคานี่คือราคาล้อล้อตรวจล้อพันรอบ
แมนครับผม
อืมถ้าท่อง
พันหนึ่งรอบแล้วไอ้
เออพันหนึ่งรอบเราถ้าท่องมันกับว่าเป็นราคานี่นะครับ
ครับผม
หรือถ้าผู้ใดเอาไปบ่ มันขึ้นอีกมันบ่พันมักตัวใดจัดใส่ได้ครับราคานี่ก็คือราคาทองบางเขาแหละครับ
แม่ครับถูกมากๆครับ
แต่ถ้าติด ถ้าติดก็ถือว่ากำไรไปเลย
กำไรครับ
พอค่าผสมแต่ละเทียก็สามพันห้าพันนะครับ
ไว้ความแสน ครับ
หากติดก็ถือว่าโชคดีไปเลยครับนี่
แมนครับผม
นี่เบื้องหางกับยาวคุณนะครับ
เชี่ยง ลำตัวยาว
เงาหางไงคุณนะครับคุณละ
หางเลยคอ นมซีเต้าครับผม ตำหนิบ่มีครับผม
ครับต่อกันตามนี้สากลให้ครับทรงฟรีภาคอีสานเนาะครับ นี่ครับโอ้งามครับเอาตัวต่อไปครับ ครับตัวที่หาเขา
ครับผม
ผูล้อ
ผูล้อครับผม
แล้วอย่างไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกไซส์ของเก่าเจริญครับผมใบหลอดครบนะครับ
รอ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 เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาให้เบิ้งเต็มเต็มมา
เขาไหม เขากลางดีหัวหมอท้องหัวโหนกหัวเกากลางดี อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตัวนี้อายุสิบสามเดือนครับผม
อืม สูงเท่าไหร่แล้วครับนี่
ส้นสูงสูงร้อยสามสิบสองครับบวกลบ
ประมาณร้อยสามสิบสอง
แมนครับสามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดสามสิบสองครับผม
สามสิบเอ็ดสามสองสีออกดอกแล้วครับ บ่ท่านกินหญ้ามานี่คือส่วงรูป <laughs> กำลังกินหญ้าเนี่ยกำลังปล่อยกินหญ้าอยู่เนี่ยครับ
ครับผมหันย้ำแล้งนี่
น่าจัดท่าหันละจัดท่าหันละครับเบิ้งกระดูกแข้งขาใหญ่ดี
โกมอุลุดครับผม
หลวมหลวมอยู่ครับหลวมหลวมอยู่
ว่านี่ถ้าย้ำเศร้า
อืมเนื้อหนังมันยังหลวมหลวมอยู่ครับสีออกดอกแล้วครับ
<laughs> เพิ่นได้กินยา
จุดเด่นมันคือกระดูกใหญ่แล้วก็ หน้าตา
ครับผม
หน้าตาล้อวงเขา นี่ครับเบิ้ง
ยังเป็นควายน้อยอยู่ครับ
อืม
สีอ่อนๆอยู่เลยครับผม
แบงค์เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่สี่หมื่นห้าครับไอ้
สี่หมื่นห้าพันบาทปล่อยเพิ่นกินหญ้าเลยครับ
ไว้เพิ่นกินหญ้ากันครับ
นี่เพิ่นยางเบิ้ง
เพิ่นเพิ่นหิวหญ้าแห้งครับ
นี่ครับ
อืม ควายเลี้ยงง่ายสุดตัวครับผม เอา
เขามีอีกบ่
ไอ เหมือนแล้วครับผมเดี๋ยวสิเป็นต่อไปก็สิเป็นพอพันเออพอพันนะครับควายสายประกวดนะครับ
อืมนี่ครับ
มี ตัวผู้กับตัวแม่
คลิปนี้ คลิปนี้เขาเขาปิดคลิปนี้เลยป่ะ
ปิดคลิปนี้ครับผมบอ ปิดเลย
คลิปนี้เขาทำนี่เนาะ
แมน
ก็มักตัวใดโทรเข้ามาสอบถามครับเพราะว่าเดี๋ยวพอพันพอพันระดับพอพันเดี๋ยวเขาต้องเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งครับ อันนี้เป็นคลิป เปิดแบงค์พ่อแม่พี่น้องเขาราคาเกษตรกรกะ
ราคาเกษตรกรครับผม
กะโทรเข้ามาสอบถามครับภาพนิ่งผมถ่ายเก็บไปให้ทุกตัวครับ ราคาก็ต่อรองได้ครับรับประกัน
ไอ้ผมลืม ซื้อน้ำผมผมแถมเสียได้
อืมเสียม้าเราตีเสีย
บอครับถ้าได้มาเดี๋ยวผมส่งไปน้ำก้นครับผมผู้ใดซื้อ
ผมออกแบบให้แล้วครับรอบนี้ สีน้ำเงิน เนี่ยผมขึ้นไว้ให้นี่ผมขึ้นไว้แปะไว้ให้ครับ สวย
เอาเสือเฉียนยาวไปใส่เห็ดเวียกนะครับใส่เห็ดเวียกใส่เกี่ยวหญ้า
เสียชันยาวโตละสามร้อยห้าสิบนี่ครับต้นทุนนี่คือโตสามร้อยห้าสิบตามโรงงานเลยครับถือว่า เดี๋ยวรอบนี้ช่างตีฝากไว้ไว้ให้ครับ
ครับ
ได้ซื้อครับนี่ครับฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณช่างตีครับ
ครับขอบคุณครับผม